มาวิเคราะห์กันหน่อยแล้วกันสำหรับเส้นทางจากนี้ของเจ้าแบงค์ศุภณัฏฐ์เหมือนตาว่าสุดท้ายแล้วพอกลับบุรีรัมย์จะเป็นยังไงกันต่อนะครับก็แน่นอนว่าเป็นข่าวที่ออกมาเมื่อวานในช่วงค่ำๆว่าเจ้าแบงค์เองแยกทางกับทางโอชลูเวินก็เป็นการตกลงปรงใจของทั้งสองฝ่ายจากนี้เดี๋ยวแบงค์จะกลับบุรีรัมย์และถามว่าแบงค์เองจะเล่นไทยลีกได้หรือเปล่าไม่สามารถเล่นได้ในเลกแรกเพราะว่าแบงค์ไม่ได้มีการขึ้นทะเบียนนักเตะไทยลีกในการจะลงเล่นก็ต้องรอไปเล่นในเลกที่2ถ้ายังอยู่กับทางบุรีรัมย์ต่อไปนะฮะแต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจคือการกลับบุรีรัมย์ครั้งนี้แบงค์สามารถเล่น ACLElite ได้ทันทีเพราะว่าตามกฎเนี่ยสามารถจะขึ้นทะเบียนแล้วก็ลงเล่นได้เลยก็ถือว่าจะช่วยบุรีรัมย์ได้เยอะเหมือนกันสำหรับผมนะเพราะทางออสมาลอสก็จะมี option ในการที่จะส่งเตะหรือแท็กติกที่มันจะมีมิติที่หลากหลายมากขึ้นแน่นอนถ้าได้ศุภณัฏฐ์กลับเข้ามาเล่นกับทีมอาจจะเห็นการประสานงานกันของทั้งศุภณัฏฐ์สุภชัยบิโซลี่แล้วก็คริสปิมพร้อมกันก็ได้แต่แน่นอนว่าเป้าหมายจากนี้ของแบงค์เองเขาพิสูจน์ผลงานกับบุรีรัมย์ได้อย่างยอดเยี่ยมอยู่แล้วก่อนที่จะไปลูเวิร์นกับการเป็นแชมป์กับสถิติการยิงประตูการลงสนามเขาทำได้อย่างสม่ำเสมอในระดับที่เป็นเบอร์ต้นๆของกองหน้าไทยลีกเลยเขาเองคงอยากจะไปให้ไกลกว่านี้ก็คือการไปเล่นที่ต่างประเทศและต้องมีการลงเล่นที่สม่ำเสมอมากขึ้นไม่เหมือนตอนอยู่กับทางลูเวิร์นที่โอกาสลงเล่นก็อาจจะมีความจำกัดไปหน่อยไม่ใช่ว่าศุภณัฏฐ์เขาคุณภาพฝีเท้าไม่ดีแต่มันอาจจะมีองค์ประกอบหลายอย่างทั้งในเรื่องในสนามแล้วก็นอกสนามด้วยเหมือนกันหนึ่งในหมุดหมายที่ก็เชื่อว่าศุภณัฏฐ์อยากจะไปก็คือ เจลีกนะครับแน่นอนว่า เจลีก 2025 เนี่ยมันจะตรงกับในช่วงไทยลีกเลก 2 พอดีก็มีโอกาสเหมือนกันที่แบงค์เองจะกลับมาอยู่กับบุรีรัมย์เล่น ACL ไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยรอจังหวะในการจะไป เจลีกเพราะแบงค์เองก็เคยมีข่าวกับหลายๆทีมใน เจลีกเหมือนกันเป็นข่าวลือที่มันเกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้ก็เชื่อว่าดูจากฝีเท้าเนี่ยแบงค์ดีพอจะเล่นในศึกเจลีกแน่นอนและเชื่อว่าจะมีทีมที่สนใจในการคว้าตัวไปแต่ว่าเรื่องของสัญญาจะเป็นแบบซื้อขาดได้เลยหรือเปล่าอันนี้ก็ยังตอบไม่ได้แต่หนึ่งสิ่งที่แบงค์มีมาแล้วนั่นก็คือ การไปเล่นกับทางโอชลูเวินซึ่งมันเป็นโปรไฟล์ที่ดีกับการไปในยุโรปมันไม่เหมือนนักเตะไทยลีกที่ย้ายโดยตรงไปเจลีกเลยซึ่งพวกเขาเหล่านั้นแม้ว่าในไทยลีกจะมีคุณภาพฝีเท้าที่ดีแต่ก็ไปด้วยการยืมตัวก่อนถ้าดีดีมากๆก็จะเป็นแบบเคสของสุภโชคสารชาติหรือชาธิปสงกระสินที่ได้มีการต่อสัญญายาวกันต่อไปก็แน่นอนว่าผมเชื่อว่านักเตะไทยไปเปิดตลาดไว้อยู่แล้วมีทั้งพี่เจมีพี่อุ้มมีพี่มุ้ยมีพี่เช็คเองพี่ชายของแบงค์เองเนี่ยหรือหลายๆคนทั้งพี่นิวธิติพันธ์พ่วงจันทร์ก็เคยไปเล่นหรือแม้กระทั่งพี่ตังสารัตที่เล่นใน J2 ตอนนี้เอง คนญี่ปุ่นเองก็เห็นแล้วแหละว่าเตะไทยเองก็มีดี แต่ว่าการจะไปเฉิดฉายในเจลีกของแบงค์มันจะเกิดขึ้นได้จริงหรือเปล่า ก็อยู่ที่ตัวน้องเองด้วย ถ้าสมมติว่าเล่นดีก็คงมีโอกาสไปได้ไกลเหมือนพี่ๆทีมชาติไทยหลายๆคนนะครับนะแฟนคิดว่าไงครับกับโอกาสของแบงค์ในการไปเจลีกคิดว่ามีมากหรือน้อยแค่ไหน และคิดว่าอยากให้หมุดหมายต่อไปของแบงค์ไปที่ไหนเจลีกใช่หรือเปล่า หรืออยากให้ไปลีกอื่นๆ ก็ลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยในคลิปนี้ครับ
ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬาอย่าลืมกดติดตาม Subscribe YouTube Thairath Sport ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคนครับ